นึกถึงช่วงเวลาที่คุณกำลังเพลิดเพลินกับการชมการแข่งขันสุดตื่นเต้นของเกม PUBG แล้วพลันพบโอกาสที่จะได้รางวัลฟรีโดยไม่ต้องทำอะไรยากเย็น แต่รู้หรือไม่ว่ากิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่โชคลาภธรรมดา มันเป็นโอกาสที่อาจเปลี่ยนเกมของคุณไปตลอดกาลมาดูกันว่าจะเข้าร่วมได้อย่างไร และทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจพลาดไป กิจกรรมโค้ดถ่ายทอดสดนี้คือโอกาสพิเศษสำหรับแฟนคลับ PUBG ที่ชอบชมการแข่งขันระดับโลก โดยคุณสามารถลุ้นรับ G-Coin ฟรี ซึ่งเป็นสกุลเงินในเกมที่ใช้ซื้อสกินสวยๆ ไอเทมเสริมหรือแม้แต่สิทธิพิเศษต่างๆ แค่ดูไลฟ์สดและกรอกโค้ดที่ปรากฏบนหน้าจอ นี่เป็นวิธีที่ PUBG Esports ใช้ดึงดูดผู้ชมให้ติดตามการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง และสำหรับมือใหม่ที่อาจสงสัยว่า G-Coin คืออะไรมันเหมือนกับเงินในเกมที่ช่วยให้คุณปรับแต่งตัวละครหรือซื้อของใช้ใน PUBG ได้เลยไม่ใช่แค่รางวัล แต่เป็นแรงจูงใจให้คุณติดตาม Esports มากขึ้น และนี่คือจุดที่อาจเกิดข้อโต้แย้ง บางคนอาจคิดว่าการแจก G-Coin ฟรีแบบนี้เป็นแค่กลอุบายทางการตลาดเพื่อเพิ่มผู้ชม แต่ก็มีคนเห็นว่ามันเป็นการตอบแทนที่ดีสำหรับแฟนคลับที่ทุ่มเทเวลาถ้าคุณเห็นต่างไปจากนี้ลองคิดดูสิ มันยุติธรรมไหมที่จะให้รางวัลแค่คนที่ดูการแข่งขัน หรือควรมีโอกาสสำหรับทุกคน เราคงต้องเห็นตรงกันว่าการแข่งขัน Esports สมัยนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวเช่นนี้ มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าวันที่จัดกิจกรรมนี้ครอบคลุมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ อย่าง PGS เก้า และ PGS สิบ ซึ่งเป็นช่วงที่ทีมระดับโลกมาแข่งกันแบบสุดมัน PGS เก้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคม ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เฉพาะวันที่มีการแข่งขันจริงๆ PGS สิบ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เช่นกันเฉพาะวันที่มีแมตช์ ตอนนี้มาถึงกติกาและวิธีการเข้าร่วมกันเถอะเพื่อให้มือใหม่เข้าใจง่ายๆ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังชมการแข่งขันสดๆแล้วในช่วงสำคัญระหว่างแมตช์ที่ ห้า ของแต่ละวันโค้ดจะปรากฏขึ้นมาในช่วงที่เหลือแค่ สี่ ทีมสุดท้ายที่รอดมา มันเหมือนกับไฮไลท์ตอนจบที่ตื่นเต้นสุดๆ คุณต้องจดโค้ดนั้นไว้และไปกรอกที่เว็บไซต์อย่างรวดเร็ว เพราะกำหนดเวลาส่งคือภายในเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีของวันถัดไป ใช้เวลา Thai เป็นเกณฑ์ถ้าคุณกรอกแล้วระบบจะประกาศผลทันทีเลยว่าได้รางวัลหรือไม่ และกฎง่ายๆ คือใช้ได้หนึ่งโค้ดต่อหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งวันเท่านั้นเพื่อความยุติธรรมสำหรับทุกคน วิธีเข้าร่วมก็ไม่ยากเลยนี่คือขั้นตอนแบบ step by step ก่อนอื่นเปิดดูการถ่ายทอดสดของ PGS เก้า หรือ PGS สิบ และคอยสังเกตโค้ดที่แสดงบนหน้าจอในช่วงสำคัญดังที่บอก จากนั้นเข้าไปที่ widget กิจกรรมบนเว็บไซต์ทางการของ PUBG Esports เพื่อความสะดวกลองหาหน้าค้นหาในเว็บไซต์ได้เลย กรอกโค้ดที่คุณเห็นเพื่อให้ระบบตรวจสอบทันทีว่าคุณโชคดีหรือเปล่า และอย่าลืมตรวจสอบเวลาให้ดีๆ เพราะถ้าส่งช้ากว่า หกนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีของวันถัดไปคุณอาจพลาดโอกาสไป สุดท้ายรางวัลที่รออยู่ก็คุ้มค่ากับการลุ้นแน่นอน โดยรางวัลแต่ละวันแบ่งตามรอบการแข่งขัน สำหรับรอบแบ่งกลุ่ม Group Stage เศร้าคุณอาจได้ หนึ่งพัน G-Coin และมีผู้โชคดี สามสิบ คนต่อวัน สำหรับรอบชิงชนะเลิศ Final Stage เศร้ารางวัลใหญ่ขึ้นเป็น สองพัน G-Coin และมีผู้โชคดี ยี่สิบ คนต่อวัน นี่คือโอกาสที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ PUBG แต่ถ้าคุณคิดว่ากิจกรรมแบบนี้ควรมีเงื่อนไขเพิ่มเติมหรือควรเปิดกว้างมากกว่านี้ลองบอกเราหน่อยสิว่าคุณเห็นอย่างไร หรือถ้าคุณเคยเข้าร่วมและได้รางวัลมาแล้ว มันทำให้คุณติดตาม Esports มากขึ้นไหม มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์นะ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้